ช่วงเสริมเติมตัง ช่วงเสริมเติมตังวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมมาพบกับธุรกิจงานฝีมือที่ต้องใช้ความปราณีตละเอียดละออกันครับและสามารถใช้เวลาว่างทำเองได้ที่บ้านนั่นก็คือธุรกิจจัดช่อดอกไม้ด้วยเงินครับรายละเอียดจะเป็นอย่างไรและจะสามารถสร้างรายได้ได้อย่างไรไปชมพร้อมๆกันเลยครับ
เริ่มจากลูกสาวรับปริญญาค่ะ ก็ทำให้ลูกสาวแล้วคือมีแต่คนเขาว่าสวยเขาสั่งทำก็เลยทำมาตลอด ก็แรกๆก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะ แต่ว่าช่วงหลังๆเนี่ยมีเยอะมาก ใช้เป็นแบงก์อะค่ะสามใบกับห้าใบ แล้วก็มีมันมีหลายหลายอย่างอะค่ะหลายแบบมาก ราคาขายก็อยู่ที่ว่า ลูกค้าต้องการเป็นแบบไหนอะค่ะ ถ้าสิบดอกนะคะ ถ้าเป็นช่อนี่ก็คิดค่าทำเจ็ดร้อยอะค่ะ ค่าอุปกรณ์ดอกไม้แซม ถ้ามากกว่าสิบดอกนี่ก็จะคิดเป็นดอกละห้าสิบบาท ถ้าสนใจจะมาเรียนก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า เก้า แปด เก้า เก้า ห้า สาม ห้า
โอ้โห เห็นไหมล่ะครับว่าเงินนอกจากจะมีมูลค่าแล้วนะครับยังสามารถสร้างความสวยงามและคุณค่าทางจิตใจได้อีกด้วยซึ่งจุดเด่นของธุรกิจนี้นั่นก็คือสามารถจะใช้เวลาว่างมาสร้างรายได้เพิ่มเติมโดยที่ไม่ต้องออกไปจากบ้านเลยแหละครับซึ่งทางร้านก็จะมีการสอนพับแบงค์จัดเข้าช่อให้สวยงามสำหรับท่านใดที่สนใจสามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ตามเบอร์ที่ขึ้นให้อยู่ในขณะนี้ได้เลยครับอ้ออีกเรื่องหนึ่งครับนอกจากการพับแบงค์แล้วเนี่ยทางร้านยังมีการสอนพับห่อเหรียญเป็นรูปแบบต่างๆเพื่อใช้ในงานมงคลอีกด้วยนะครับ
ด้านนอกที่เห็นนี่ก็จะเป็นเอ่ออย่างอย่างนี้เลยก็เป็น
ดอกไม้จันทร์ที่ไว้จะพับ
ดอกไม้จันทร์เลยใช่ไหมครับนี่ทุกอย่างก็เหมือนเป็นพร้อมแล้วก็ด้านนี้นี่เตานี่คือเตานี่เราสร้างได้ได้เท่ากับมาตรฐานของ
ครับผม จริงๆแล้วเตาใบนี้เอ่อเกินมาตรฐานที่ที่กำหนดไว้นะครับค่อนข้างจะทันสมัยหน่อย
ครับผม ครับ
นะครับระบบหัวเผาก็จะเป็นระบบสี่หัวเผา มีระบบม้วนควันเข้ามาเผาซ้ำมีระบบกรองควัน
อืม อืม
ก็ถ้าเผามาเปิดเดินเครื่องเต็มเนี่ย มลพิษเนี่ยค่อนข้างจะน้อยมากนะครับแทบไม่มีควันเลย
ครับ ทุกอย่างจะเป็นแบบดูแบบทันสมัยมากฮะแล้วก็อันนี้คือเป็นด้านหน้า
ใช่ครับผม ครับผม นี่ก็เป็นด้านใน
โอ้นี่ผมจะว่าดูดิฮะ นี่ก็คือด้านในนี้ก็จะเป็น เป็นเหมือนคล้ายๆเราจำลอง เราย่อส่วนมาใช่ไหมครับเมนคนใช่ไหมฮะ
เมนคน ใช่ครับผมครับผม
อันนั้นก็จะมีด้าน
หัวเผา
หัวเผาใช่ไหมฮะ
นะครับอ่ามีตะแกรงรองศพ
ตะแกรงรองศพ
นะครับประมาณนี้ครับ
นี่ก็คือ
แล้วก็ข้างบนนี่ก็จะเป็นช่องที่ดึงควันขึ้นไปเพื่อไปเผาซ้ำไปกรอง
ครับ
ก่อนจะปล่อยออก
ช่วงกลางนี้เอาไว้สำหรับ
เอาศพ เอาไว้เอ่อโกยเถ้ากระดูก
โกยเถ้ากระดูกแล้วก็จะมีในส่วนของบางทีช่วงแรกอาจจะมีน้ำ
เก็บเถ้ากระดูกครับผม น้ำมันนะครับ
ก็คือก็จะเขาก็จะลงมา
เพื่อจะให้น้ำมันอ่าพักน้ำมันไว้ก่อนเพื่อจะได้เผาน้ำมันให้หมดก่อน
อื
อะไรประมาณนี้ครับ
มนี่เตานี้ก็จะได้มาตรฐานใช่ไหมครับ
ครับผม
แล้วก็เรื่องของ สัตว์ที่ที่ที่คุณผู้ชมเอามาเผาเนี่ยทำพิธีเนี่ย
ทำให้ดี
มีสัตว์อะไรบ้างนอกจากที่จะมีสุนัขมีแมวแล้วก็มีอะไรแปลกๆบ้างฮะ
แมว โอ้ถ้าประหลาดสุดก็มีตัวเงินตัวทองอย่างเงี้ยครับ
ตัวเงินตัวทองก็มี
ครับผมก็คือหลวงพ่อท่านเนี่ยท่านไปเจอว่าตายนะครับวัดอื่นนะครับท่านก็เอามาให้เราช่วยเผาให้
ฮะ อื
อะไรประมาณนี้ครับ
ม ก็คือสัตว์ทุกอย่าง
ทุกอย่างครับเรารับทุกประเภทนะครับที่ถูกกฎหมายนะครับ
ที่ถูกกฎหมายใช่ไหมครับ
<laughs> ใช่ครับผม
แล้วก็วิธีการทางทางทางศาสนาอย่างอันนี้คือเราดำเนินแบบอันนี้คือทางศาสนาพุทธใช่ไหมแต่ถ้าเกิดศาสนาอื่น
ใช่ครับผม เอ่อถ้าเป็นศาสนาอื่นเนี่ยจะเป็นพวกเอ่อถ้าเป็นคริสเตียนหรือว่าเป็น
ครับผม
อ่าเป็นซิกอย่างเงี้ยครับเราก็จะเอ่อใช้อ่าอีกแบบหนึ่งโดยแบบที่ไม่นิมนต์พระ นะครับก็จะเป็นคริสเตียนเนี่ยไปถึงเขาจะวางดอกไม้จันทร์เลยแล้วก็เขาก็จะเผาเลยนะครับแต่เขาก็เก็บกระดูกเนี่ยเขาจะเก็บรับกลับ
อืม ครับผม อืม แล้วเรื่องของเอ่ออัตราค่าบริการอย่างเงี้ยฮะ
ครับผม
อย่างเราเราเราเริ่มต้นที่
เริ่มต้นที่เอ่อถ้าวัดกระทุ่มเสือปลาเราเนี่ยเราเริ่มต้นที่ สองพัน บาทพันเล็กไม่ถึงยี่สิบกิโล
ครับผม
นะครับก็จะอยู่ที่ สองพัน บาทนะครับ
ครับผม
ถ้าใหญ่ขึ้นไปก็จะเพิ่มน้ำหนักขึ้นไป
เคยมีสัตว์ที่แบบเอามาแล้วแบบมันเผาไม่ได้ฮะมีไหมฮะเป็นอะไรฮะ
มีครับมีครับผม หมูบ้านนะครับหมูที่เราที่เรากินกันเนี่ยครับ
หมู
อ่าใช่อย่างนั้นเผาไม่ได้มันใหญ่เกินครับใหญ่เกิน
โอ้ กิโลเข้ามา
ร้อยกว่ากิโลร้อยยี่สิบกิโลน่าจะมี
ร้อย ร้อยยี่สิบกิโล
อ่าหมูเนี่ยเขามีน้ำมันในตัวเขาเยอะ
ฮะ
น้ำมันจะเป็นตัวปัญหาในการเผามาก
อื
นะครับเพราะว่าเอ่อเตาแต่ละใบเนี่ยหรือว่าเมนแต่ละใบเนี่ยเอ่อเขาค่อนข้างจะมีสเปคของเขาว่าเขารับได้เท่าไหนถ้าเกินมาเนี่ยปัญหาจะเกิด
ม ครับ โอ้โหก็เราสเปคของเรานี่เราจำกัดเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณผู้ชมที่อยากที่จะนำสัตว์เลี้ยงมามาเผานี่ก็ต้องต้องดูด้วยใช่ไหมฮะ
ประมาณนี้ครับ ครับผม ครับผมก็ปกติครับเอ่อไม่ถึงร้อยกิโลเนี่ยเรารับได้หมด
รับได้หมดใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
วันหนึ่งฮะเคยแบบว่าพีคสุดๆเนี่ย เราเผากี่
แต่ใบเนี่ยเราเคยทำสถิติพีคสุดของเราเนี่ยสิบแปดศพ
อืม อืมคุณเก่งครับปัญหาของเราเนี่ยมันมีอะไรบ้างครับ
คือของเราเนี่ยต้องยอมรับว่าของเราเนี่ยเป็นธุรกิจที่ค่อนข้างใหม่
ครับผม
นะครับส่วนใหญ่วัดเนี่ยพระท่านเนี่ยจะไม่ค่อยเห็นด้วยกับเรา
อื
ที่เราจะหนึ่งเข้าไปใช้สถานที่สองจะไปตั้งเตาไปจัดงานศพไปทำธุรกิจประมาณนี้ส่วนใหญ่พระท่านเนี่ยจะไม่ค่อยเห็นด้วยกับเรานะครับเพราะฉะนั้นมันจะเป็นอะไรที่มันแปลกสำหรับท่าน
ม ครับผม ครับผม อืม ครับผม
นี่คือปัญหาเราเลยคือแต่หลังๆมาเนี่ยเราก็เริ่มทำความเข้าใจกับทางวัด
แล้วตอนนี้เรามีทั้งหมดกี่สาขาครับเนี่ย
ตอนนี้มีสองสาขาครับผมมีที่นี่วัดกระทุ่มเสือปลา
ครับผม
อยู่อนุหกสิบเจ็ดแล้วก็
ครับผม
วัดน้อยนอกอยู่ ที่ ตรงใกล้ๆเซ็นทรัลรัตนาธิเบศร์ ครับผม
อืมก็คืออย่าเป็นโซนฝั่งธนใช่ไหมครับ
ใช่ครับแล้วก็โซนฝั่งธนเนี่ยกำลังจะเปิดอีกเร็วๆนี้อีกที่นึง
แล้วก็สุดท้ายนี้ครับอยากจะให้คุณเก่งเนี่ยพูดถึง วิธีการคิดนะฮะว่าเรามีแนวคิดยังไงในการทำงานครับ
เอ่อส่วนตัวผมนะครับหนึ่งเลยเนี่ยทีมงานผมทุกคนเนี่ยเอ่อต้องค่อนข้างเป็นคนที่ซื่อสัตย์ ถ้าไม่ซื่อสัตย์อยู่กับเราไม่ได้เพราะเราเราเอ่อเราอยู่กับเงินบริจาคก็เป็นส่วนใหญ่
ครับผม ครับผม
เงินที่เขาเอ่อมามาทำกับเราเนี่ยเป็นเงินทำบุญจะเป็นส่วนใหญ่นะครับ
อืม
แล้วก็สองเนี่ยเอ่อสังเกตทุกทุกสาขาเราเนี่ยของผมเนี่ยเราจะมีป้ายเขียนไว้ชัดเจนเลยว่าถ้าพนักงานเราบริการไม่ประทับใจเนี่ย เราให้แจ้งเราได้เลย
อืม
นะครับ
พูดถึงข้อคิด
ครับ
คุณเก่งนี่มีไอเดียดีมากๆเลยข้อคิดในการทำงานหรือว่าในการคิดเนี่ยคุณเก่งมีข้อคิดยังไงบ้างครับ
คือเอ่อเวลาทำอะไรนะครับเราผมส่วนตัวผมคิดว่าเราต้องเอ่อมี belief คือมีความเชื่อก่อนว่า
ครับผม
สิ่งที่เราทำเนี่ยมันทำได้แล้วแล้วแล้วเป็นไปได้
ครับ
นะครับแล้วก็ลงมือทำนะครับแล้วมันก็จะสำเร็จ
โอ้โหนี่ครับคุณผู้ชมเยี่ยมเลยครับแล้ววันนี้ครับทางรายการทำงานทำเงินครับก็จะมีผลิตภัณฑ์ดีๆครับมอบให้กับ คุณเก่งนะครับก็คือผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไอซ์เบิร์กครับทานทุกวันให้สุขภาพแข็งแรงครับแล้วยังมีตัวใหม่ครับเป็นเครื่องดื่มโสมผสมตังถังเช่าครับไอซ์เบิร์กครับมอบให้คุณเก่งครับ
ขอบคุณครับ
คุณผู้ชมครับและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งธุรกิจครับที่มีไอเดียดีๆครับนำสิ่งที่ตัวเองรักครับมาต่อยอดทำธุรกิจครับเป็นธุรกิจที่ประสบความสำเร็จกันนั่นคือธุรกิจรับจัดฌาปนกิจศพให้กับสัตว์เลี้ยงครับหรือว่า PetFuneralThailand ครับนอกจากที่ประสบความสำเร็จแล้วนะฮะก็ยังสร้างรายได้ให้กับตัวเองครับแล้วก็ยังสร้างคุณค่าให้กับผู้ที่ใช้บริการครับทำให้จิตใจเขาเนี่ยมีความสุขไปกับสัตว์ที่เขาเลี้ยงครับเอาละคุณผู้ชมครับวันนี้ครับต้องขอขอบคุณครับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไอซ์เบิร์กครับเครื่องดื่มผสมโสมต่างถังชาครับไอซ์เบิร์กครับผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร ไอ ดี ครับคุณผู้ชมท่านใดครับที่อยากจะดูรายการย้อนหลังครับเพื่อเข้าไปชมเคล็ดลับต่างๆของธุรกิจครับก็เข้าไปชมได้ครับที่ Facebook Fanpage ทำงานทำเงินครับหรือจะเข้าชมทาง YouTube ครับก็ช่อง ME Channel ครับอย่าลืมกดติดตามนะครับสุดท้ายนี้ครับทางรายการก็หวังว่าเราจะเป็นส่วนหนึ่งในการสานฝันการทำธุรกิจของคุณให้เป็นจริงได้ โชคดีครับ
สนับสนุนรายการโดย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไอซ์เบิร์ก